คุณคิดว่าเรื่องบังเอิญมีจริงไหม หรือว่าเราเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเราเอง
ใครวะ ครับคนส่งใช่ไหมครับ ครับจะมาถึงตอนไหนครับอ๋อครับได้ครับครับ
นั่น ยู เอฟ โอ
แล้วมันจะมีใครอยากจะกำหนดชีวิตตัวเองให้เจอแต่เรื่องร้ายๆบ้างล่ะ
เอ้า ยายทำใส เขาน่าอาจจะขยี้อยู่ให้แหลก
หรือจะเรียกง่ายๆก็คือโชคดีและโชคร้ายมันมีอยู่จริงยังไงล่ะ แต่บางคนก็จะเจอโชคร้ายมากกว่าโชคดี แล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงล่ะ คุณจะต่อต้านโชคชะตาของคุณยังไง
เออโทษที โดนใครก็ไม่รู้เตะลูกบอลใส่หัวโดนโจรขโมยมือถือโดนผีแกล้งเปิดปิดไฟ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้มันจะเป็นเรื่องร้ายได้ไงจริงไหม ผมลงไปละเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เทพาธิราชัย บุหัง ธูปังทีปัง เทพารักษ์ ข้าขอ
เอาพี่เคน
มายัง เฮ้ยต้าทำไมช่วงนี้หน้าเองหม่องบอกวะ
อ๋อก็
พี่ว่าแล้วเองไม่ต้องพูดเลยพี่รู้เลยอย่างนี้ดวงเองตกแน่นอนพี่เห็นหน้าเองแล้วพี่รู้เลย
อ๋อแล้วผมต้อง
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จะพาไปไหว้เองก่อนอื่นเองไหว้ศาลเทพารักษ์นี้ก่อนท่านจะได้คอยปกปักรักษาเองไปก่อนถ้าเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่ยกให้เป็นศาลหลักเมืองเพราะว่าที่เนี้ยมีลูกเทวดาเยอะมากนะแขกไปใครมาก็ต้องมาไหว้ตรงนี้พระธรรมธาตุเจดีย์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะมีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตรงนี้เองต้องไหว้เลยเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเช่าวัตถุมงคลมาแป๊บนึง เอาแบมือมา อันเนี้ยเครื่องรางวัตถุมงคลเขาไม่ทำแล้วเองเอาติดตัวไปนะเว้ยดวงไม่ดีอ่ะนะจะได้ดวงดีกับเขาสักที
แล้วจะงุนดีทำไมนี่
เออ ไม่ได้หงุดหงิดไปทำงานแล้วด้วย
Ecco il mio cuore.
ครับ จะมาส่งพิซซ่าตอนไหนนะครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรอแถวนี้นะครับ ครับ
นั่นแมวมีปีก
Sempre sarai tu il mio amore. My darling, my angel, my dove.
ทำอะไร
You would leave me, I think I would lay down and die. Now tell me your heart is mine.
เจอกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงหยุดก่อน ใช่เหรอชิต้า
เอ้าทำไมจะไม่ได้แล้วก็พี่ถึงหอยมาแล้วมันเกิดเรื่องดีๆขึ้นนะฮะ
น่ะมึงไปเชื่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วอิฐมอญข้างบ้านกูเนี่ยชิต้า ไม่หมายความว่ามึงอ่ะที่มึงเล่าให้กูฟังอ่ะเหตุการณ์ต่างๆอ่ะที่มึงพูดน่ะ มึงป้องกันตัวเองทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับอิฐมอญสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมึงเลยเนี่ย
อ้าวมึงลบหลู่เนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ได้ลบหลู่ ไม่เชื่อมึงลองกอคลิปกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นดู
พอเลยพอเลยพอเลย นี่เดี๋ยวมึงไปดูนี่
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
พลังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง พลังที่ท่านเทพมอบให้ เราก็ต้องมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
เรามารวยไปพร้อมกัน
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด